สวัสดีครับวันนี้พบพ่อกับบ่าวเพชรกล้าอีกแล้วนะครับเด้อ พามาเก็บบักนาวคือเก่าล่ะครับ มาเลย
ไปกันเลย
นี่ครับ
ไปกันเลย
นี่ไปเด้อครับเด้อบักนาวเด้อครับเด้อนี่
ครับ
มะนาวนี่ ทางใดนะครับเด้อพวกกรุงเทพนี่ มีหมดทุกอย่างนะครับ
ทุเรียนก็มี
ทุเรียนก็มีนะครับสวนไงนะครับมะนาวนี่
นี่ไงตบไงหนึ่งหัวนั่นบนหัวเธออะ
ไหนหน่วยไหนไหน ไหนฉันไม่เห็นเลย อันนี้เหรอ คือมันนี่พามาเก็บแบบสวนมะนาวเลยนะครับ เด้อสวนไงนะครับ นี่ สวนเราเองนี่บ้านพี่น้องเรานี่
อยู่ที่จังหวัดไหนคะ
ฉะเชิงเทรา
ว่าเอาขึ้นหนักกันลูก
นี่เดี๋ยวไป
หนักจังโล
นี่หน่วยหนึ่ง
หนักเป็นร้อยเป็นร้อยที่ไหนลูกเป็นร้อยมันหนักก่อนบอกไหวได้ลูกเอ้ย
มา เว้ยไงไป
เก็บบอเก็บในเหลืองๆสิล่ะ
เอ้าหมอ
ไม่เหลือง
โอ้ย
เขาป้าของหน้าเก็บมึงเมาแล้วมึงบ่ได้หยังดอก
ขา
มาเก็บใส่ลูกเอาใส่ให้อ้าย
สวัสดีครับ
กลับบ้านไม่พุ่งครับ
พบกับ
เอ้ยมึงก็เขียนตั้มๆบอกแห้งมึง
สังดัง ป่าเด้อ
สวัสดีคือการด้วยครับเด้อมันนี่มากินบักนาว นี่ตัวหน่วยใหญ่เป่งเป่ง ในเด้อครับเด้อนี่นี่พี่น้องนี่ตัวสวยใหญ่นี่ สุดยอดเลยนี่
ป้า เอาไปนะครับสิได้ตัวนี้ในใหญ่มะ
มาแล้วครับ มาเก็บพี่น้อง มาบ้านพี่น้องมานี่เด้อครับเด้อ
นี่ไม่ได้ปะครับ
นี่ใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับนี่แนวสั่งได้นะครับเด้อผมเทียบนะครับเด้อ
แต่ว่าบ่ขาย
มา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  นี่ ทำนี่ละพอๆกันมือแรง
ขอถ่ายไป
ไม่ดูครับ นี่นี่ไงเลยนี่อุ้ยเหมือนแนว
เอาไปเฮ็ดตอกอ่ะ หนึ่งอันนี้ของเพชรกาหนึ่งถังของคุณตาหนึ่งถัง
มันต้องตัดออก เดี๋ยว โอ้ยมีดเนาะแล้วอันนี้
ว้าว
มีดอันนี้ใหญ่
ไอ้อันต้นอันมัน
คือบ่มีดใหญ่ๆมาก นะเปิดไปจะละคนเอาอย่างเก็บเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวแก้วเบิ่งก่อนไหนเบิ่งก่อนก่อนไหนเบิ่งก่อนก่อน
เบิ่ง เบิ่ง ต้นอ่อนมัน
อันฝั่งนี้
เป็นทุกอย่าง ยกเว้นที่ไม่เป็น ยกเว้นไม่ทำอ่ะ ของพวกนี้มันอยู่ที่การทำบ่อยๆเหมือนขี่จักรยาน อยู่สบายจะตายนะคุณ